สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ ยังมืดอยู่เลย กำลังแจ้งพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ยังอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง บ่ทันได้ลง เอางัวแม่ลูกอ่อนออกกินหญ้า อวยมาทางนี้พี่น้อง เจอข่าวดี พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เนี่ย กะต่าหนึ่ง พ่อไก่น้อยไปเยืองแต่เมื่อคืนนี่ บ่าวไข่ไปเยืองเมื่อคืนนี่พี่น้อง เฮาหากบ่ได้ไป นอนกับไก่น้อย ไก่น้อยบ่นอนนำแม่ใหญ่ อยากไปเห็นตอนเก็บเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิแบบตั้งสาบลาบอยู่หั่นเด้ อยากไปถ่ายคลิปเด้ โอ้ กะต่าหนึ่งพี่น้อง มามาพี่น้อง มุดจอมา ลอกตีนเห็ดช่วยกัน อยากไปเห็นตอนเก็บ อยากไปเห็นตอนมันอยู่ในป่านะ คือสิตั้งซ้อนร้อนอยู่ คือลักตายนี่บ่จักเนาะ ตื่นนอนมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หน้าที่ไผหน้าที่มัน พ่อไก่น้อยนะไปอีกแล้ว ไปหาเห็ดอีกแล้ว เห็ดออกพี่น้อง เห็ดปวกกำลังออก บ่จักนำเขาเนาะ สวัสดีค่ะ สิลอกตีนเห็ด มีแต่ดอกงามงาม เห็ดปวกเขาดอ เห็ดปวกเขาดอพี่น้องเอ้ย ดอกขาวๆ ตีนยาวๆ พี่น้อง <laughs> ก็รถเขาหั่นแหละ <laughs> สุเป็นบ้าบ่ น้องหำ เป็นบ้าบ่เนาะล่ะ โอ้ กันได้ไปแล้วบ่จักทางมา
จุ่มบ่
บานแล้ว เมื่อคืนนี้มันก็สิจุ่มหั้นแหล้ว มันบ่ได้ขูดขี้ดินออก
บ่ได้เบิ่งว่านี่นี่นะ นี่หม่องนี่นะ ของกูเก็บนี่นะ นี่ นี่ พ่อบ่ไก่ก็เอาไปใส่
วังกกโพ เมื่อวานนี่ก็เก็บในนี่ ในกกแดงในขางตะกร้า
โอ้ย อยู่นี่นะ นี่ข้างนี่ นี่หม่องนี่ กูสิลงไปเบิ่งนะ
เมื่อวานนี่ก็อีแม่เก็บกับแม่บักดำอยู่ในกกอัน อยู่ในกอไผ่อันบ้านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่า มึงไปเลาะแล้วแล้ว เบิ่งในเด้อในกกแดงข้างตะกร้านี่ ตีนยาวคักขนาดเลย ไก่น้อยจอมยุ่ง หาม ออกมาไหนก็ลูก ออกมาดูอีแม่บ่เฮ็ดหยังนี่ บักหลาบ่ไปหาเห็ดบ่ ฮะ บ่ไปบ่หาเห็ดนะ โอ้ย แม่ไปป่าแล้วได้ซั่นนี่ แม่ไปหาเห็ดก่อนเด้อ ตีนยาวลีหลอเนาะ
ท่านเด้ มีนอนคักแล้ว มันบ่กินมันแซงหนึ่ง มาถึงงูไปเลย มาถึงงูไปเลยให้ มาคุณลอยหาที่รอดแต่มันยังติดจ้า มาลองที่ตามไปกิน เออไปทำเดี๋ยว